ว่าผือลาว
นี่จะใส่อะไรดีเนี่ย
เครื่อง ซื้อเครื่อง FC นาบอน FC นาบอน I'm a teacher I'm a teacher ใครจะเข้ามาตัดแว่นก็มาตัดได้เลยนะจ๊ะ เครื่อง ตั้งพร้อมนะจ๊ะ คือเปิดออกมาก็ ตัดได้เลย ไม่ต้องตั้งเนาะ ง่ายสบายสบาย
หลายรอบเลย
<laughs> ช่างเขาได้เตรียมการไว้แล้วทุกคน ต่อแต่นี้เราจะไม่ลำบากอีกแล้ว คิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง Occupation Occupation นี่คือใกล้ๆ เป็นชั้นนะทุกคน เป็นเครื่องตัด นี่เครื่องตัดแว่นหน้าตาประมาณนี้ ชั้นนู้นก็จะเป็นพวกเครื่องตั้งเลน เครื่องตั้งเลน เครื่องตัดแว่น กล่องนั้นก็จะเป็น ที่เก็บแว่น จ้ะ วันนี้ทำรถนะ ช่างทำรถวันนี้ วันนี้หยุดอยู่บ้านวันที่ ล็อกดาวน์วันที่เท่าไหร่นะป๊า 7
คิดไหม
<laughs> หรือ วันนี้ทำรถนะ แต่ว่าหลังคาก็โน่น หลังคายังไม่ได้ทาสีนะทุกคน หลังคาก็เดี๋ยวจะอัปเดต EP ต่อไปนะคะ EP นี้ทำให้ดูรถก่อนนะคะ เชื่อมเหล็กเข้าไปนะคะ อันนี้คือเชื่อม แบบนี้เข้าไปเลย ปกติมันจะไม่มีเชื่อมเนาะ มันจะเป็นหลังคาแบบเนี้ยทุกคน อันนี้ก็ ลูกค้ามาบ้านก็เปิดก็เจียได้เลยนะคะ โอเค ช่าง ไหนดูหน้าตาดิ <laughs> ช่างหัวงอกหัวดำหมดแล้ว โอเคทุกคน ขออนุญาต ลาไปก่อน